Hi, อาจารย์นิสัย here. Let's study English together. ชาร์ตนี้นะครับ เราเรียกว่า phonemic chart. Phonemic chart นี่นะครับ ก็คือชาร์ตที่ทำให้นักเรียนรู้จักสัญลักษณ์แทนเสียงหรือที่เราเรียกว่า phonetic symbol ชาร์ตนี้ it was given by Phoenix Academy in Perth, Australia. อันนี้ได้มาจากสถาบันสอนภาษานะครับที่ชื่อว่า Phoenix อยู่ในเมือง Perth ประเทศออสเตรเลีย เขาสอนให้นักเรียนรู้จักตัว phonetic symbol นะครับ เป็นสิ่งแรกเลยเมื่อนักเรียนไปถึงนะครับ เขาจะให้นักเรียนรู้จักตัวสัญลักษณ์แทนเสียง แล้วก็เสียงของมันพร้อมกับคำที่ให้เป็นตัวอย่าง ถ้านักเรียนรู้จักสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็จะออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องทุกคำในโลก ไม่ต้องใช้ภาษาไทยช่วยนะครับ และไม่ต้องไปถามใครเลย ไม่ต้องพึ่งใครเลยนะครับ ถ้าเราดูตัวเรานี้เป็นนะครับ เราเปิด dictionary เช่น Oxford Cambridge Longman ได้หมดเลยนะครับ ออกเสียงถูกต้องด้วย Listen and repeat พูดตามนะครับ E นี่คือสัญลักษณ์ E นะครับ เช่นอยู่ในคำว่า sheep team เห็นไหมครับ อันนี้เหมือนกับตัว I พิมพ์ใหญ่นะครับ E เช่นในคำว่า ship system นี่นะครับ women นะแม้แต่เขียนในตัว O ก็ยังออกเป็น E ได้นะ women ตัวนี้ครับคืออะไรครับ u u เช่นในคำว่า pull could good ตัวนี้นะครับ u เช่นในคำว่า boot group true เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอเช่นในคำว่า bed set friend เห็นไหมครับคำว่าตัวนี้นักเรียนไทยอ่านผิดกันเยอะอ่านเป็นเซเสียงยาว ถ้าเราดูสัญลักษณ์นี่มันเสียงสั้นนะครับ set เนี่ยเช่นคำว่า bed set friend อันนี้เสียงเออนะครับ มันมีชื่อว่า schwa เสียงมันจะ reduce คือลดรูปลงมาเหลือเบามาก เช่น the color Africa เนี่ยนะครับ อันนี้เสียงเออเสียงยาวนะครับ เช่นคำว่า bird journal heard นี่เสียง o เช่นในคำว่า ball ought court อันนี้เสียงแอะนะครับรูปร่างแบบนี้นะครับแอะเช่นในคำว่า bad as glad อันนี้นะครับเหมือนตัว V หัวคว่ำนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์แทนเสียงอะเช่นในคำว่า cut some blood เห็นไหมเขียนด้วยตัว OO นะครับ แต่เสียงมาเป็นอะสัญลักษณ์นี้นะครับอะคำนี้จึงอ่านว่า blood ไม่ใช่ blood ครับเนี่ย blood ต่อไปนะครับ R R เช่นในคำว่า father Heart เห็นไหมครับ เขียนด้วย H E A R T แต่เสียงออกมาเป็น R เพราะฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่า heart อันนี้เสียงอเหมือนกับตัว A กลับข้างนะครับ ซ้ายเป็นขวา ขวาเป็นซ้าย สัญลักษณ์แทนเสียงอเช่นอยู่ในคำว่า watch เนี่ย hot clock โอเคนะครับ อันนี้เราเรียกทั้งหมดนี้เรียกว่าเสียงสระเดียวนะครับเนี่ยวันนี้ให้รู้จัก 12 ตัวนี้ก่อนนะครับ เราเรียกว่า simple vowel เสียงเดียวๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า จะเป็นเสียงสระผสมนะครับ โอเค see you again from อาจารย์นิสัย here. Have a good